ปาดพี่น้องมึงดอกนี่ มาอยู่น้ำพี่น้องเบิ้ง มึงพี่น้อง หมูกุกอยู่นี่ดอกนี่พี่น้องเบิ้ง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เขาป้าเฮ็ดอีกแล้วจ้ากระตาหน่อยหอยศอกคือเก่าพี่น้อง ไปน้ำกันเด้อจ้าพุ่นน่ะ เห็นแต่ทาง ซอวอยพี่น้อง เออเด้อ ขี่กระเดือนดอกนี้ เฮ็ดเฮ็ดขี่กระเดือนอีก เฮ็ดละโงกอีกพันหนึ่งสายพันหนึ่งสิเป็นสี น้ำตาล นี่ก็แซ่บคือกันพี่น้องนี่ เฮ็ดผึ่ง เกาลัดเฮ็ดผึ่งน้ำตาลพี่น้องดอกงามงามเบิ่งขาเพิ่น ขาบักใหญ่ขาบักใหญ่บักยาว งามพร้อม พูนพี่น้องดอกแรกแหกหมานมาแล้วพุ่นน่ะ โอ้ เบิ่ง อือหือ สวยงามพี่น้อง โอ้แน่นเป๊ะ เห็ดผึ่งแม่มดพี่น้องเบิ่ง เบ้ยดอกงามค่ะ ผึ่งแม่มด เพื่อนพี่น้อง โอ้ยคนปาดขาเห็ดนั่นนะพูดน่ะดอกหนึ่งเพิ่นบ่เห็นพี่น้องแล้วเบิ่ง มุกกุกอยู่นี่พูดน่ะ นะพี่น้อง พี่น้อง หมูกุกอยู่นี่ อืม โอ้ยขาดสำขาเพิ่น อีกกันพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเพิ่นกำลังเป็นไข่ตะเหมาะขึ้นนี่ นี่นี่นี่ นี่ มันค่าขอนใหม่พี่น้อง โอ้ยค่าขอนใหม่ทำพ่อเพิ่นขึ้นบ่ได้ สองไข่ พี่อีกไข่หนึ่ง ไข่ยังสีเป็นพระสังกัจจายพี่น้องเบิ้ง อืมเรา ดอกหนึ่งพี่น้องตุปุยัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเห็ดปลานี่กำลังออก ปุติปิ มึง พูนอีกดอกหนึ่งพี่น้องซ่องไปไกลๆมันจะว่าสิมุดเข้าไป ได้บ่สั่นแหละพี่น้อง หมุนมาทางพี่จังใดมัน โอ้ย ดอกบักงามเลยมัน โอ้ยปิด โอ้ยห่อนพี่น้องห่อนเอาที่ถอดเสื้อแม่ดา ห่อนย่างแห้งเลย ตัวน้อยๆนึงกับสีขาเน่าละ พี่น้องมันกำลังขึ้นไหม โอ้ย เอ้ย คุณนะ โอ้โห เท่าแล้วดอกนี่ ดอกเท่า เอาแต่ขาพี่น้องขางามงาม อืม เอาบ่งามจำได้ละ อืม เอา โอ้ยเห็ดสีชมพูดอกนี้งามงาม พุ่นนะ ตอนนี้ไม่เห็ดอัน เห็ดเกาลักกำลังขึ้นพี่น้องดอกงามงาม นี่ เห็ดน้ำตาลโอ้ยดอกนี้งามค่ะ อืม โอ้ยยังได้สิได้ อ๋อ มึงงามงาม เห็ดเผิงแม่มด เห็ดไตไก่ของแม่ดา อีกดอกหนึง โอ้ย สีชมพูงามงามพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เห็ดไข่หมกเห็ดข้าวจีจะเป็นงามค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย อดเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง งามคักโพด ดอกนี่ อุ้ย เอาได้บ่คือขางามคักแท้ เฮ้ยได้พี่น้องเบิ่ง ขาเพิ่น โอ้ยขาแม่ง ดอกกะแม่งพุ่นน่ะ พี่น้องเอาบ่ได้ โอ้ยดอกนี่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ขาเพิ่นไปแล้ว เออถักถัก อาดเห็ดพึ่งแม่มด เบิ่ง อุ้ยงามคักงามแน่ โอ้ยนี่อีก เบิ่ง สองดอกเลยพี่น้องเบิ่ง
Ano? Że co? Pihowka. Już,
พอกับลูก พอกับลูกก็เก็บเห็ดอยู่โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องไปเบิ่งกระตาดอกโอ้ยบ่เอ้ยคือแม่งกระแตนี่ โอ้ย แต่ดอก แม่งก็เป็นเนาะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง สองดอกนี่นะ คือเห็ดผึ่งขมนะพี่น้อง อืมพี่น้อง เห็ดสีเหลืองๆคือจังเห็ดผึ่งขมบ่แม่นนี่พี่น้องเห็ดผึ่งหวาน อุ้ยดอกงามคักงามแน่ สองดอกคู่กัน อืมขาก็ดีครับ โอ้ยนี่อีก อืมเหนียว นี่เด้อพี่น้องมาอีกปลาหนึ่ง กระมานอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เห็ดได้เกือบเต็มกระตาหน่อยพี่น้องพี่น้องเบิ้ง พุ่นน่ะ โอ้ยสะอ่อนงามคักงามแน่ อยู่ใกล้ๆถนนเด้อพี่น้อง เสียงรถวุ่นๆอยู่รถมอเตอร์ไซค์ โอ้ยดอกงามคักพี่น้อง โอ้ขาไหม เอ้ยขาเน่าพี่น้อง อืม ได้อยู่ นี่นี่โอ้โอ้โอ้ พูดนะ อ้าเถอะ อืม อืม โอ้ขายาวอาดลาดเลย อันนี้มันบ่ อุ้ยอุ้ยเฮ็ดอีหยังเลย โอ้ยเฮ็ดอัน เกาลัด เอาให้เขาหมุนเขาไปเอาบ่ได้พี่น้อง อืมพี่น้อง อุ้ยขาเน่าแล้วมั้งอุ้ย ขาเพิ่น ขาเน่าได้พี่น้องตัดออก อืม นี่ เพิ่นเกาลัดพี่น้อง ปูนอีกดอกนึง เอาได้บ่ปูนะ ปูนะ อืม โอ้ย โอ้งาม โอ้ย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 กิ่ง ดอกนี้ได้บ่นี่พี่น้อง โอ้ยได้ได้เบิ่ง ว้ายงามพร้อมพี่น้องเบิ่ง ตัดขาพร้อมเลย เพิ่นน่ะขางามพร้อม ว้ายพี่น้อง นี่หมุนเอา หมุนเข้าไป โอ้ย ขาเน่าขาเน่าอืม ปาดพี่น้องมึงดอกนี่ มาอยู่น้ำป่านี่ มึงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแน่ ปาดงามคักงามแน่ พี่น้อง บุญน่ะ บุญน่ะอีกดอกนึง พี่น้องหู อย่ามันติดเถ่าถิ่มก่อน พี่ แม่ได้สิเข้าไปเอา อือหือ พี่น้องมองเห็นไปหมุนเอาสามดอกนี่อย่ามันเถ่าถิ่มพี่น้องยังบ่ถิ่มเด้พี่น้องได้กินได้อยู่ เต็มกระตาแล้วพี่น้องหมานหมานคือเก่าเด้อมือนี่หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตัดขาตัดขาจวดจัด พ่อกับลูกกับฟ้าวคัก หกโมงเลยดิพี่น้องอยู่ใกล้ๆถนนนี่แหละที่ออกแล้ว มาพ่อก็สิเอาคักๆก่อน พี่น้อง ขาแน่นแน่นดีคัก ดอกกันเหยียบมันเผาทิม ดอกนึง ดอกนี้งามงามพี่น้อง บุบบุบบุกบุกเลยแข็งคักแข็งแน่ อู้อุ้ยทากกิน นี่เน่า ขาเป็นสีเบาน้อยนึง พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเต็มกระตากระมองแล้วกลับบ้านมาดิพี่น้องกลับบ้านกลับบ้าน ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจด้วยจ้าหมานหมานเต็มกระตาหมอกกอกพี่น้องเอ้ย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.